ตอนนี้ผมจุดธูปแล้วแต่ว่าผมจะสรุปรัฐบาลให้รอบเดียวจบนะ รอบนี้ขนมไทยนะก็ยังยืนยันเหมือนเดิมนะครับว่า ขนมไทยผมก็ยังยืนยันเหมือนเดิมนะครับว่า พระเอกแปดพระรองเจ็ด รอบนี้ไปอะไรก็ได้ขอให้มีแปด เลขที่ผมให้ไปสี่ตัวนะครับ ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดตอนกลางคืน จะมี เจ็ดแปดสาม แปดสาม แปดเก้า สองเจ็ดแล้วก็เจ็ดศูนย์ ซึ่งตอนนี้ดัง โดยเฉพาะเจ็ดศูนย์แล้วเจ็ดศูนย์มาตรงกับเลขเรือด้วย ถ้าเจ็ดศูนย์ เขาล็อกออกแน่นอน แต่ถ้าเขา ไม่ล็อก ผมพูดเลยว่า เลขปัด ปัดคือยังไงก็คือเลขปัดแน่นอนเลขเรือเจ็ดศูนย์อาจจะมาหกเก้าหรืออาจจะมาเจ็ดหนึ่งหรือว่าอาจจะพลิกกลับตัวอาจจะมาศูนย์หกหรือว่าอาจจะมาศูนย์แปดแต่ถ้าล็อกเลขเรือ เรือของ เรือทหารมะกัน ห้าพัน นายเลขเจ็ดศูนย์มาแน่นอนแต่ถ้า มันไม่ล็อก ถ้ามันดังมากถ้าเขาไม่ล็อกเขาปัดหนีแน่นอนครับแล้วผมว่าน่าจะ ออกขึ้นออกลง ถ้าเจ็ดศูนย์ถ้าล็อก เจ็ดศูนย์มาแน่เลขเรือเพราะว่ารอบนั้นเลขเรือเจ็ดหนึ่งออกหนึ่งเจ็ด รอบนี้ดังมากดังเป็นผู้แตกแล้ว มาดังอะไรก็ไม่ดังมาดังมาตรงกับเลขที่เราให้วิเคราะห์ถูกไหม ที่ผมให้วิเคราะห์ดันมาตรงกันอีก เออดันมาตรงกันอีกครับเลขเรือเลขเรือเจ็ดศูนย์ ผมให้สี่ตัวนี้แต่ถ้าเป็นชุดเต็มแม่แม่กดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะใครที่เพิ่งเข้ามาดูคนเริ่มเข้ามาดูเยอะแล้วน่าจะคนจะเลิกงาน แล้วอันนี้คือจะเป็นชุด นะครับ <coughs> ส่วนอันนี้จะเป็นที่ผมลงให้ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสาม ผมจะบอกอย่างนี้นะว่าเลขหางประทัดน่ะมันเป็นแค่เลข การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงความชอบใครความชอบมันนะครับ ผมจะบอกตลอดว่าเลขผมนะ ให้เอาเลขในชุดไปเสี่ยงนะครับ เลขหางประทัดนะเป็นการความชอบใครความชอบมันนะครับ แต่ถ้าจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงบอกแล้วว่าให้เน้นในชุดก็คือ อันนี้ครับ ถ้าใครชอบวัดใจสี่ตัวก็ตามนี้ แล้วก็จะเป็นชุดนี้ชุดเต็มจะมีแปดสาม แปดศูนย์ เจ็ดศูนย์ เจ็ดห้ามีแปดศูนย์ เจ็ดห้าเพิ่มขึ้นมาแล้วก็เลขระวังจะเป็นหนึ่งแปดกับเจ็ดเจ็ด สามตัวจะมีเจ็ดแปดเก้าตรงกับเลขดังนะครับ เลข ดังมากเลยเจ็ดแปดเก้าแล้วก็หนึ่งเจ็ดแปด เม็ดเดียวก็ยังให้ตัวเก่าเจ็ดแปดสามมากแหงจะเป็นแปดเก้ากับสองเจ็ด ย้ำอีกหนึ่งรอบนะเลขหางประทัดความชอบใครความชอบมันส่วนเลขธูปนะครับ ส่วนเลขธูปนะ ก็ ให้เน้นที่วัดเขาช่องลมนะครับเพราะว่าวัดเขาช่องลมไปทีไรแล้วได้ตลอดแล้วฟังผมนะวันนี้ฟังนะ ฟังนะว่า วันนั้นน่ะผมบอกไปแล้วว่าสามสองตัวนะมันอาจจะเป็นแปดก็ได้ เพราะว่าสามกับแปดน่ะมันเป็นเลขมันอาจจะแผงก็ได้เพราะว่าสามหกสามอ่ะวันนั้นผมพูดอยู่ที่วัด ออกนอยพิเลยวันนั้น ปังไม่ปังดูเอาแต่ผมไม่ได้เขียนเพราะมันจะเยอะ ถ้าดูเนี่ยเป็นสามหกสามครับ หรือว่าจะเป็นสามหก สามหกสามครับหรือจะเป็น สาม เก้าสามก็ได้หรือว่าจะเป็นสามหกแปดก็ได้อยากก็คือให้เน้น ให้เน้นแบบ ให้เน้นดอกนี้ถ้าคิดว่าชอบนะแต่ มันอยู่ที่ดวงอะถามว่ารอบนี้ผมชอบไม่ชอบ <laughs> เพราะว่าผมไม่ชอบเลขผมไม่ชอบเลขหกสามผมไม่ชอบมากๆเลยจริงๆผมไม่ชอบเลขหกสามผมถึงแปลงไปผมถึงแผงผมถึงชอบแต่ว่าผมชอบสามหกแปด เออผมไม่ชอบสามหกสามแต่ผมชอบสามหกแปดแต่ถ้าจะซื้อก็ซื้อได้เพราะมันแค่สามกลับ มันซื้อแค่สามกลับ ส่วนอันเนี้ยคือเป็นแค่การชอบความชอบใครความชอบมัน นะครับถ้าเกิดว่าอุ้ยมันเลขตรงใจเลขสวยก็จัดไปเพราะว่า ย้ำตลอดว่าให้เน้นไปที่เลขในชุด นี่เน้นไปตรงนี้ครับสี่ตัวนี้ถ้ามาเป็นรอบที่สามตอนนี้เลขทูปออกมาแล้ว เป็นเลขเก้า เก้าอะไร <laughs> นี่เห็นไหมก็ย้ำเหมือนเดิมยังย้ำเหมือนเดิมครับทุกคลิปทุกคลิปทำคลิปไปนะคะผมทำคลิปไปก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ เปิดเพลงให้ปู่ฟังก่อน ส่วนอันเนี้ยผมไม่ผมขอผ่านไปเลยแต่อันเนี้ยคือเป็นเลข ก็คือตรงกันอยู่ ตรงกับเลขที่ผมให้แปดเก้าไป ก็เลยเอามาแบ่งปันกัน ถ้าเกิดชอบสองสี่คิดว่าโอ้ยสองสี่หลังตรุษจีนมีมีสองมีสี่แล้วอ่ะก็จัดไป แต่อันเนี้ยผมผมชื่นชอบอยู่นะ ถามว่าเลขหางประทัดสองหางเนี้ยชอบอันไหน ผมชอบผมชอบสองสี่ เพราะว่าเลขหลังตรุษจีน เลขหลังตรุษจีนครับ อืมแล้วทำไมถึงชอบสองสี่เพราะว่าเลขประจำวันของวันเสาร์จะมีเจ็ดแปดสองสี่ มันจะมีเจ็ดแปดสองสี่แล้วเลข เลขอันเนี้ยจะเป็นเลขวันตรุษจีนด้วยเป็นวันที่ผมไหว้ซึ่ง ไหว้วันพระบุรุษ ท่านอาจจะให้สามตัวหรืออาจจะให้สองตัวก็ได้นะครับแต่ว่าหกสามไม่ชอบเลยรอบนี้แต่ว่าเลขทูปออกมาแล้วตอนนี้นะครับเป็นเลขเก้า ก็คือง่ายๆรอบนี้นะครับพระเอกแปดพระรองเป็นเลข พระรองเป็นเลขเจ็ดครับแล้ววันนี้ก็ลงไปให้ใหม่อีกหนึ่งโพสต์ แต่ว่ามันก็อยู่ที่คนเรามันชอบไม่เหมือนกันครับแต่ว่ารอบนี้สี่ตัวที่ผมชอบก็คือจะมีแปดสาม แปดเก้า สองเจ็ด เจ็ดศูนย์ นะครับแล้วเนี่ย อันนี้ก็ลงไปใหม่แล้วนะครับอืมถ้าชอบก็จัดเลยคนเราชอบไม่เหมือนกันนะครับ แล้วอันนี้ก็คือให้ไปวันนี้ รักป่ารักเขารักแม่เอกบ้างไหมก็บอกก็คือ ก็คือมันอยู่ในชุดนั้นก็เลยก็เลยเอาลงมาให้ดูนะครับ คนหายไปไหนหมดก็ไม่รู้เนี่ย โอ้ยมีเลขหกตีคือมีหก นะ ผมบอกแล้วว่าผมบอกแล้วใช่ไหมว่าตอนนี้เลขเรือดังนะผมบอกเลย ไม่รู้ว่าว่าหลบไม่หลบนะแล้วผมบอกแล้วว่า นี่ ผมจะให้ดูอันนี้ก่อน แคปไว้แล้วพิจารณานะครับอันนี้คือเลขสี่ตัวที่ผมให้ไปแล้วตอนนี้เลขเรือดังมาก ถ้าเลขเรือหลบ หกเก้าเจ็ดหนึ่งศูนย์หกศูนย์แปดนี่อยู่ในชุดมาแน่นอนแต่จะมาตัวไหนอันนี้ผมไม่ฟันธง แล้วเลขทูบมาแบบนี้อีกแล้ว เลขทูบมีเก้ามีหกอีกแล้วแม่คือมีเก้ามีหก อ่ะลองเบิ้งว่าเลขทูบสิตรงกับวัดเขาช่องลมบ่วัดเขาช่องลมได้หกสาม หรือว่ารอบนี้สิมีรอบนี้หกสามสิมาเออ แต่บอกเลยว่าทูบวัดเขาช่องลมนี่แม่นนะขอบคุณดาวยี่สิบดาวด้วยนะครับ เอาไปซื้อตำไทยเด้ว่าเลยว่าซื้อตำไทย เห็นไหมผมบอกแม่แล้วว่าถ้าเจ็ดศูนย์ซื้อไม่ได้น่ะต้องซื้อหกเก้าไว้ด้วย เพราะว่าอะไรรู้ไหม เลขเรือดังมากครับสามร้อยคนดูสวัสดีครับเลขเรือดังมากตอนเนี้ย ตาสวยไหม ตาสวยไหม ตาผมสีน้ำตาล เลขเรือเจ็ดศูนย์ดังมากอาจจะหลบมาหกเก้าก็ได้ครับหรือว่าจะเพิ่มแต้มเป็นเจ็ดหนึ่งหรือว่าจะกลับตัวมาศูนย์หกหรือว่าจะมา ใช่ไหม <laughs> หรือว่าจะมาหรือว่าจะศูนย์หกหรือว่าศูนย์แปดนะครับ อืม หรือว่าจะมาศูนย์หกหรือว่าจะมาศูนย์แปด อันนี้คือเลขเรือ ก็คือ เพราะว่าถ้าดังอาจจะมีโอกาสที่จะหลบก็ได้นะครับ หกเก้าเจ็ดหนึ่ง ศูนย์แปดแล้วก็ศูนย์หก เรามาลุ้นตัวสุดท้ายกัน ผมผมไม่เดาได้ไหม <laughs> ถ้าเป็นตัวสุดท้ายผมขอเป็นแปดแล้วกันให้ตรงกับแปดเก้าได้ไหมเออหรือว่าเป็นสามก็ได้ เออจะได้ตรงกับเลขหนึ่งอีหลีอุ้ยสี่ สี่ครับ สี่ ว่าแล้วหนีบ่พ้น มามาขอปูนี่หนีบ่พ้นสี่หนีบ่พ้นหกหนีบ่พ้นเก้าเลยหนีบ่พ้นหกกับสี่ อ่ะผมบอกแม่เลยได้ว่าหกสี่นี่เลขบ้านผมสี่สี่ทับหกสอง มาจุดธูปตรงนี้นะไม่เคยหนีไม่เคยหนีไม่เคยพ้นเลขหกกับสี่เลย หรือว่ารอบนี้หกสี่สิมาบ่ฮู้คือกันเด้ออันนี้บ่ฮู้คือกันผมก็เดาไปเรื่อยเปื่อยหนึ่งกุมหนึ่งแล้วก็ขอชี้แจงตรงนี้ก่อนจะให้ดูเลขธูปนะครับ ขนมไทยหนึ่งมีนาสัญจรที่จังหวัดพังงานะครับเป็นเดือนเกิดของผมด้วยปีที่แล้วเราชนะเลิศนะครับด้วยสายด่วนเจ็ดเก้าปีที่แล้วขนมไทยหนึ่งมีนาออกหกศูนย์สามเจ็ดเก้าออกที่จังหวัดสงขลารอบนี้ จะออกที่จังหวัดพังงาไปออกภาคใต้นะครับ หนึ่งมีนาครับ ชี้แจงแถลงไข เอาแม่เห็นเลขทูปอีหยังพิมพ์ขึ้นมา นั่น ว่าแม่นสิออกเลขบ้านอีกที เก้าหกสี่จัดไปครับแม่ เห็นเลขทูปอีหยังแคบ แคบครับ คนเบื้องหลาย โอ้ยเลขทูปบ่มีแปดบ่มีเจ็ดเลย เอาแม่เห็นเลขทูปอย่าง เก้าหกสี่เก้าเก้าเก้าสี่แม่นบอ รอบนี้ซื้อไว้ร้อยสิบหกใบแล้วเด้ เอออยากถึงรางวัลที่หนึ่งนะร้อยสิบหกใบ ยังมีอยู่นะเก้าหกสี่เนี่ยกดให้ดูเลยเนี่ยซื้อเลขอะไรดีเอาเลขนี้แล้วกันอ่ะ ซื้อสองซื้อซื้อหาใบ เอาเก้าหกสี่นี่ซื้อแล้วไปสิไปซื้อไปซื้อเด้อแม่ เลขทูบออกแล้วครับเลขทูบออกแล้ว นี่ซื้อให้เห็นเลยนี่ ซื้อให้เห็นเลยนะอ่าซื้อให้เห็นเลยนี่ซื้อให้เห็นเลยซื้อให้เห็นจะๆเลยนี่ นี่ เก้าหกสี่ครับสวยผมว่าเลยหกสี่นี่ เลขงามเลขงามเหี่ยงอ่ะแม่แคบ เหมือนเลขทูบจะแตกจะแหว่งด้วย แล้วก็ซื้อเก้าสี่หกนำ เลขบ้านผมเลยสี่หกนี่